สวัสดีครับ พบกันกับช่องพระเครื่องแอนปลากัดนะครับ วันนี้จะมาสอนทำน้ำเขียวโดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยนะครับ ไม่มีส่วนผสมของปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนผสมหลักๆของเราก็มีอยู่ห้าอย่างนะครับ ห้าอย่างทำสามวันเขียวนะครับ สามวันเขียวได้ผลเหมือนกันนะครับ ผมเพิ่งทดลองทำครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ส่วนผสม มีแค่นี้จริงๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ มาดูอย่างแรกกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือลำละเอียดนะครับ ลำละเอียด อย่างที่สองเป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับ หัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวดูอย่างที่สามนะครับ เป็นอาหารกบไฮเกรดนะครับ อย่างที่สี่ก็คือน้ำอามิอามิของเรานะครับ หาซื้อได้ตาม Lazada Shopee นะครับ อย่างที่หกเป็นน้ำหมักขี้วัวนะครับ น้ำหมักขี้วัว ส่วนผสมทั้งหมดก็คือใส่อย่างละหนึ่งช้อนนะครับ ต่อน้ำสิบลิตรนะครับ ส่วนน้ำขี้วัวเราจะใส่แค่ไหนก็ได้ครับ พอให้น้ำมันเป็นสีชานะครับ ใส่แล้วเราก็เอาหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ หมักคนๆอย่างนี้แล้วก็หมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ เราค่อยเอาไปใส่กระมังน้ำสิบลิตรนะครับ ย้ำนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างก็คือต่อน้ำสิบลิตรนะครับ มีหัวเชื้อหรือไม่มีหัวเชื้อก็ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ ถ้ามีหัวเชื้อก็คือจะเขียวเร็วหน่อยนะครับ ใส่น้ำสิบลิตร น้ำก็ต้องพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ จะพาไปดูน้ำเขียวที่ผมทำไว้นะครับ โดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยนะครับ ส่วนขวดที่เห็นนี้ก็คือ มีหนึ่งวันบ้างสองวันบ้างนะครับ นี่ครับ พวกใสๆหน่อยก็จะเป็น หนึ่งวันเพิ่งเริ่มทำเมื่อเช้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสองวันนะครับ สองวัน ขวดนี้จะเป็นสองวันนะครับ พวกใสๆตากแดดทิ้งไว้นะครับ สักสองสามวันก็เห็นผลนะครับ ส่วนกระมังนี้เป็นกระมังสิบลิตรที่ผมบอกทำเมื่อกี้นะครับ นี่ครับผ่านไปแค่สามวันวันนี้เลยนะครับ วันที่ถ่ายคลิปนี้เลยนะครับ แต่สีแค่นี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ อย่างน้อยๆก็ต้อง เจ็ดวันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาทำกัน มันก็สูตรนี้ หรือสูตรไหนๆก็เจ็ดวันถึงสิบวันก็ทั้งนะครับ ที่จะได้ประสิทธิภาพดีนะครับ ส่วนสีแค่นี้ก็จะมีสาหร่ายแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เหลือก็ จะเป็น ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ จบคลิปไว้